สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสาสายเทียน นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเวชระเบียน วันนี้เราจะมาพูดถึงคำสั่ง SQL อย่างง่ายกันนะคะ คำสั่ง SQL เป็นคำสั่งที่ใช้อธิบายถึงการดึงข้อมูล การลบข้อมูล หรือการเพิ่มข้อมูลที่เราต้องการค่ะ โดยวันนี้ดิฉันได้นำคำสั่ง SQL อย่างง่ายมาให้เพื่อนๆทำความรู้จักกันค่ะ คำสั่งที่หนึ่งนะคะ คำสั่ง insert into เป็นคำสั่งสำหรับการเพิ่มข้อมูลลงในฐานข้อมูลค่ะ นี่นะคะคือรูปแบบของคำสั่งค่ะ โดยคำสั่ง insert into ตามด้วยชื่อของตารางนะคะ value ตามด้วยชื่อของคอลัมน์ที่เราจะเพิ่มข้อมูลลงไปค่ะ นี่คือตัวอย่างจากการใช้งานนะคะ สังเกตได้ว่ามีสาม record ค่ะ หากเราต้องการระบุตำแหน่งต่างๆ หรือเพิ่ม record ลงไปในคอลัมน์นะคะ จะสามารถใช้คำสั่งตามโครงสร้างนี้ได้เลยนะคะ คือคำสั่ง insert into ด้วยชื่อตาราง patient ค่ะ value ตามด้วย record ที่สี่ งูงอมีพิษทันตกรรมนะคะ แสดงผลออกมาอย่างนี้นะคะ คือ record ที่สี่ งูงอมีพิษทันตกรรมนะคะ คำสั่งที่สองนะคะ คำสั่ง subquery ค่ะ คือการสร้างประโยคคำสั่ง select นะคะ ภายในประโยคคำสั่ง select หนึ่ง ซึ่งมักจะใช้ใน where ค่ะ เงื่อนไขการใช้งาน subquery นะคะ หนึ่ง ใช้ร่วมกับคำสั่ง where หรือ having ค่ะ สอง ใช้ร่วมกับคำสั่ง select หรือ from สาม จะต้องอยู่ภายใต้เครื่องหมายวงเล็บค่ะ ข้อจำกัดในการใช้ subquery นะคะ คือไม่สามารถใช้ order by ใน subquery ได้ เพราะผลลัพธ์ใน subquery จะถูกนำไปเปรียบเทียบทั้งหมดอยู่แล้ว จึงไม่ต้องเรียงลำดับค่ะ และไม่สามารถใช้ keyword into ได้ การใช้งาน subquery ร่วมกับ operator นะคะ ที่ใช้เปรียบเทียบ เช่น เท่ากับ มากกว่า น้อยกว่า จะไม่สามารถใช้วลี group by หรือ having ได้ เว้นแต่จะมี keyword any or some อันนี้คือรูปแบบคำสั่ง subquery นะคะ ตามด้วย select ค่ะ แล้วก็ field from ชื่อตาราง where field และส่วนนี้นะคะ จะเป็นส่วนที่เรียกว่า subquery ค่ะ คือการเขียนคำสั่งลงในคำสั่งอีกทีค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของคำสั่ง subquery นะคะ คือการเลือกลูกค้าที่ซื้อสินค้าราคาแพงกว่าค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย ค่ะ Query ย่อยคำนวณค่าเฉลี่ยของราคาสินค้านะคะ แล้วบวก หนึ่งร้อย ใช้เป็นค่าอ้างอิงโดยการแสดง Customer ค่ะ ที่มีค่าราคาสินค้ารวมมากกว่าค่าคำนวณค่ะ และนี่ก็เป็นหมายเลขสินค้านะคะ ที่ลูกค้าซื้อในราคาที่แพงกว่าค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย บาทค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของคำสั่ง sql นะคะ และยังมีคำสั่ง sql อีกมากมายที่เราสามารถเรียนรู้และนำไปใช้ในการดึงข้อมูล เพื่อให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วในการทำงานค่ะ และหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจในในคำสั่ง sql เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ